Collect Omni Chips at Loot Lake คราวนี้เราจะไปเก็บชิป Omni กันที่ Loot Lake นะคะ Loot Lake ก็จะเป็นบริเวณทะเลสาบที่อยู่กลางแผนที่ อันแรกก็อยู่ที่ท่าเรือเลยนะคะ สวยๆเลย หนึ่งอันง่ายมาก และอันที่สองที่สามเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายขวาของเกาะกลาง จะไปเก็บอันไหนก่อนก็ได้ค่ะ ที่ Loot Lake นี้ก็จะเก็บง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่ามันหาง่ายไม่ค่อยมีอะไรบัง อยู่กลางน้ำกันทุกอันเลยนะ อ่า อันสุดท้ายค่ะ